สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาใส่เบ็ดโฟมเบ็ดป้อมเฮานะครับผม นี่ครับผมมื้อนี้เอาเบ็ดโฟมมาใส่ นี่ หมายปลาผือ กับหมาย ส่วนใหญ่ทั้งผมเนี่ยมันหนองมันมีหลายหนองครับพี่น้องมันจะเป็นปลาผือกันเบิดนี่แหละ หมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมพี่น้องหลายคนเห็นก็สิว่า คือมีแต่หมายเก่าก็มันเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง <laughs> 3-4หนองก็เป็นแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่หนองหลายอยู่แต่ว่า มันเป็นหนองแบบคือกันเบิดนะครับผม นี่ครับผมไส้เดือนเฮากับ เป็นไส้เดือนแดงๆเลยครับพี่น้องนี่ ไส้เดือนแดงๆอ่อนๆมันพึ่งมีนะครับพี่น้องผมก็เลย ได้มาผมเลยมาใส่ลองเบิ่ง มันสิบ่แข็งปานใด กับบ่ไส้เดือนแบบนี้ก็ลองเบิ่งนะครับผม ว่าปลาสิกินดีบ่ นี่ครับผมตัวกับตัวน้อยหน่อยนี่พี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ หยอดลงไปเลยพี่น้อง ไส้เดือนเขากันได้มาบ่หลายได้พี่น้อง คือถามมาลุ้นกันตอนเช้านี่พี่น้อง ใส่เบิดทั้งตัวเลยพี่น้องเพราะว่า ตัวบ่ใหญ่เนาะมันอ่อนนะมันขาดง่าย นี่เรียกแขกครับ ไปลงไป พี่น้องเดี๋ยวจังถามมาลุ้นผลงานกันเนาะครับ นี่ครับผมใส่ไว้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวถามมาลุ้นผลงานกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับพี่น้องเหยื่อเฮาบ่มี สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผมนี่แหละครับผมบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงนาตอนเช้านะครับพี่น้องเขากำลังขึ้นนำทางไปไฮ่ไปนาเนาะ กับเมื่อวานหลังจากเขาใส่เบ็ดนะพี่น้องฝนตกค่ำผมใส่เบ็ดประมาณ10หลังนี่แหละคือ ก็ ฝนตกค่ำก่อนครับพี่น้องใส่เบ็ดบ่ได้เลยเมื่อวานใส่เบ็ดบ่แล้วก็ถือโอกาสว่า อ่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องก็ไปเลาะเบิ่งครับผมแค่10หลังนั่นแหละ เดี๋ยวก็เฮาสิไปหาเลาะเบิ่งรอบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่นะครับผมไปนำทางนี่แหละ ไปกันครับผม จักสิเป็นยังไงนะครับผมเบ็ดเดี๋ยวใส่แค่นั้นแหละครับพี่น้องโอ้ย ฝนมาห้ามก่อน ไป แล่นมานำจะบ่ฮะนี่ โอ้ย ไป ไป <laughs> พี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจั่งใด ฝนฮำก่อน เอ้ย เอ้า กินหญ้าแซ่บบ่ แซ่บบ่ หึ แซ่บบ่วะ กินหญ้า <laughs> กินไป พุ่นน่ะ ลาวกินปานควายไปแล้ว พุ่น ลาวไป กินไป ฝนตกใส่ก่อนหมู่บ้านเนี่ย โอ้ย โอ้ย บ่ถืกครับ ครับผมใส่เบ็ดพอกระเทินครับ ใส่เบ็ดพอกระเทิน โอ้ย หญ้าป้อง เจ้าคือบ่เกี่ยวตัดไปให้งัวนะพี่น้อง งัวควายกิน โอ้ ใส่เบ็ดพอกระเทิน ปลาเข็งครับพี่น้อง โอ้ย มันบ่ดีตัวพี่น้อง ใส่เหยื่อไส้เดือน แต่ปลาเข็ง ครับผม ปลาเข็งอย่างเดียวเลย เข็ง เข็งกับบ่โตบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เบิดละครับ เบ็ดเฮา <laughs> มีส่ำนั่นแหละ ใส่ส่ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะ พอกระเทินโพด อาจจะพาไปเบิ่งรอบครับบัดนี้ ไปครับผม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างลัดไป ย่างลัดไปเลาะนาเฮาพี่น้อง ไปเบิ่งไอ้รอบเบ็ดกับ <laughs> ส่ำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกก่อน มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเบ็ด <laughs> ส่ำนั่นละ มาเบิ่งปลาลอบครับพี่น้อง ปลาลอบเฮา โอ้โห พี่น้อง ปลาลอบยังได้การคือเก่าอยู่พี่น้อง คอสองโตนะพี่น้องนะ พอได้กินอยู่ นี่ครับผม สองโต งามอยู่ครับ ต่อไป เขียงปลาด้วย โอ้โห นี่ครับผม ปลาค่ออีกแล้ว สวยๆ เลยครับ ค่อกับบักหอย เดี๋ยวจั่งเทออกเทื่อเดียวพี่น้องเนาะ เบิ่งหลังนี่เป็นยังไงครับ นี่เข้าบ่ ปั๊บ คือจั่งบ่มี โอ้โห หลังนี้เข้า ปลาสลิดนำ ปลาค่อนำพี่น้อง นี่ พี่น้อง โอ้โห ปลาเบ็ด <laughs> ปลาเบ็ดบ่ได้บ่เป็นหยังครับพี่น้อง นี่แหละครับผม สวยๆ หลังนี้ หลังนี้เป็นจั่งใด โอ้ <laughs> หลังนี้บ่มีแต่ปลากระเดิด หลังนี้มีบ่อะ โอ้โห หลังนี้ โอ้โห ปลาดุกปลาเข็งก็มีครับพี่น้องหลังนี้ นี่นี่นี่ พี่น้องเห็นบ่ กระเดิดเฮาสิบ่เอา เดี๋ยวสิยกเบิ่งอันนี้นำพี่น้องนี่ ใส่ถิ่มไว้นี่ จูบปลาไหล เบิ่งหลังนี้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ครับ หลังนี้ โอ้โห มีบ่ โอ้โหพี่น้อง เข็ง โอ้ เข็งแม่น่ะใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย เข็งแม่ใหญ่ก็มี นี่ครับผม เดี๋ยวไปเอาออกมาเบิ่งกันครับบัดนี้ ปลาไหลมีบ่พี่น้อง <laughs> เอาบักหอยใส่ไว้ สิมีปลาไหลบ่พี่น้อง หนองสระเฮานี่ ใส่ไปสองหลัง บ่มีครับ <laughs> ให้เบิ่งหลังต่อไปครับ <laughs> โอ้ย ปลาไหลครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ปลาค่อ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่โตครับ ปลากระเดือดปล่อยครับพี่น้อง นี่โตครับ ปลาสลิด โอ้ย หอยมัน สลิดครับ สลิด ปลาดุกครับ บาดเบิดพี่น้อง มันสิดเจ้าของ นี่ปลาเข็ง ม้วนนี้ปล่อยครับ ไป ตอนนี้ พี่น้องเอ้ย สลิด บ่อยากออกเลย เข็งเอาครับพี่น้อง ปิ้ง ตัวสุดท้ายครับ โอ้ พี่น้อง หลายเติบอยู่เด้ครับ นี่ครับผม ผลงานเฮา ปลา มีปลา คู่ปลาครับพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดไว้เนาะครับ ใส่เบ็ดไว้แล้วมันฝนตกห่ำก่อนเมื่อวาน เดี๋ยวใส่ 10 หลังนี่แหละ <laughs> คือถึงบ่บุ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ จั่งใดก็ใส่แล้วเนาะ ก็ถือโอกาสพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานำกัน แล้วก็มาเลาะเบิ่งลอบเฮานะครับ ฝนตก ปลาเข้าลอบดีอยู่คันฝนตกเนาะ ก็นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆ เนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้องครับผม เห็นบรรยากาศหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ไปนำกันครับผม ได้แน่บ่ได้แน่ หมานแน่บ่หมานแน่ มื้อหมานหน่อยหมานหลายครับผม เป็นวิถีของชาวบ้านเฮาเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็บ่ได้อย่างใดก็ได้อย่างหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ